ครับผม ตอกติวหลังเต่าครับ ตั้งชื่อเอา ออกแบบเอง ยังเฮ็ดอยู่เรื่อยๆเด้อครับเด้อ แต่ก็ได้ บ่หลายดอก คนก็ ทักมาสอบถามหลายอยู่บางคนก็ บ่สามารถส่งให้เพิ่นได้เนาะครับ มันเฮ็ดบ่ทันอีหลี คัน บ่มีผมก็สิบอกไปตรงๆนะครับ สนใจก็ทัก LINE มาเลยครับ ตอกติวเด้อครับ ตอกติว โอเคครับ ขอบคุณหลายๆครับ